มีด้วยหรือผู้ไม่รู้จักคำว่าไม่มี ในตอนนี้จะได้พูดถึงการเสด็จออกผนวดของสักยะวงศ์และโกริยะวงศ์ คือพระญาติของพระพุทธเจ้า ตามที่เราได้ศึกษาพุทธประวัติในบางตอนมาแล้วย่อมจะทราบได้ว่า เมื่อพระพุทธเจ้าประสูตินั้นในวันทำนายลักษณะพระเจ้าสุทโธทนะพระราชบิดา ทรงเชิญพราหมณ์มาทำนายลักษณะได้มีพราหมณ์8ท่านซึ่งได้รับคัดเลือกพิเศษมาจากพราหมณ์108คน ให้มาทำนายลักษณะของพระกุมาร ในจำนวนพราหมณ์ทั้งหมดนั้นพราหมณ์7ท่านได้ทำนายว่าผู้มีมหาปุริสลักษณะนี้คือพระกุมาร ถ้าอยู่ครองฆราวาสจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิถ้าออกบวชจะได้เป็นศาสดาเอกในโลก แต่ในจำนวนพราหมณ์ทั้ง8ท่านนั้นโกณฑัญญพราหมณ์ทายอย่างเดียวว่าพระกุมารจะต้องเสด็จออกผนวดเป็นศาสดาเอกของโลก ในสมัยนั้นพระญาติของพระพุทธเจ้าทั้งฝ่ายพระมารดาและฝ่ายพระบิดาในสองนครคือนครกบิลพัสและนครเทวทหะ ต่างมีพระทัยชื่นชมยินดีต่อพระราชกุมารองค์นี้มาก จึงได้ถวายโอรสของตนให้เป็นบริวารของพระกุมารซึ่งเป็นจำนวนมากด้วยหวังว่าไม่ว่าพระกุมารพระองค์นี้จะเป็นกษัตริย์หรือจะเป็นพระพุทธเจ้าก็ตามจะต้องมีบริวารแวดล้อม เพราะฉะนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จออกผนวดและได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จมาโปรดพระปริยรญาติ ก็มีพระญาติออกผนวดตามเป็นจำนวนมากทุกสกุลจะต้องเสด็จออกผนวดอย่างน้อยหนึ่งองค์แม้ในพระญาติที่ใกล้ชิดของพระพุทธองค์เองก็เสด็จออกผนวดตามเป็นจำนวนมาก อย่างพระนันทะซึ่งเป็นพระคณิตภาดาก็เสด็จออกผนวด พระนางพิมพาทรงส่งราหุลกุมารพุทธชิโนรสมาทูลขอราชสมบัติต่อพระพุทธองค์เพราะทรงเห็นว่าพระพุทธเจ้าเมื่อทรงสละราชสมบัติออกผนวดแล้ว ราชสมบัติก็ควรเป็นของพระโอรสเมื่อพระราหุลมาทูลขอราชสมบัติพระพุทธองค์ทรงพิจารณาเห็นว่า สมบัติทั้งหมดในโลกไม่เที่ยงแท้แน่นอนควรให้สมบัติในทางธรรมอันเป็นอริยทรัพย์ดีกว่าก็ทรงให้พระราหุลได้ทรงผนวดเป็นสามเณร แม้พระนางประชาบดีโคตมีในภายหลังก็ได้ทรงผนวดเป็นนางภิกษุณี พระนางรูปนันทาซึ่งเป็นพระน้องนางของพระพุทธองค์ก็ได้ทรงผนวดเป็นนางภิกษุณี แม้พระนางพิมพาในที่สุดก็ได้ทรงผนวดเป็นนางภิกษุณี ท่านเหล่านี้ล้วนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้น ศากยะวงศ์ในสกุลหนึ่งต้องเสด็จออกผนวดอย่างน้อยหนึ่งองค์แต่ก็มีพระญาติอยู่6องค์ที่ยังไม่ได้ออกผนวดในสมัยนั้นเป็นผู้อยู่ในวัยหนุ่ม คือพระภัททิยราชาอนุรุทธะอานนท์ภัคคุกัมพิละและเทวทัต ทั้ง6องค์นี้ไม่ได้ทรงผนวด คนทั้งหลายจึงพูดกันว่าก็สกุลอื่นออกผนวดแล้วถือว่าเป็นพระญาติของพระพุทธเจ้าทำไมท่านทั้ง6องค์นี้จึงยังไม่เสด็จออกผนวดชารอยจะไม่ใช่เป็นพระญาติของพระพุทธเจ้า เมื่อเป็นเช่นนี้ท่านเหล่านี้จึงต้องการจะทรงผนวดในที่สุด ผู้ที่ปรารภจะทรงผนวดในสมัยนั้นก็คือพระมหานามะซึ่งเป็นพระเชษฐาของพระอนุรุทธะ พระมหานามะมีพี่น้องด้วยกัน3พระองค์คือ 1. เจ้าชายมหานามะเป็นพี่ชายใหญ่ 2. เจ้าชายอนุรุทธะ 3. เจ้าหญิงโรหินี ทั้ง3องค์นี้เป็นพระโอรสและธิดาของพระเจ้าอมิโตทนะ พระเจ้าอมิโตทนะนั้นเป็นพระกนิษฐภาดาคือน้องชายคนที่สองของพระเจ้าสุทโธทนะแม้พระอานนท์หรือเจ้าชายอานันทะก็เป็นลูกผู้น้องของพระพุทธเจ้า คือเป็นพระโอรสของพระเจ้าสุกโธทนะ พระเจ้าสุกโธทนะเป็นคณิธภาดาคือเป็นน้องชายคนที่หนึ่งของพระเจ้าสุทโธทนะเพราะฉะนั้นท่านเหล่านี้เป็นพระญาติกันทั้งสิ้น วันหนึ่งเจ้าชายมหานามะได้เสด็จเข้าไปพบน้องชายตรัสว่าน้องสกุลอื่นๆเขาออกผนวดกันหมดแล้วแต่สกุลเรายังไม่มีใครออกผนวดสักคนเดียวเพราะฉะนั้นเราจะต้องออกผนวดสักคนหนึ่ง ไม่เจ้าก็พี่ต้องออกผนวดเพื่อตามเสด็จพระพุทธเจ้า เจ้าชายอนุรุทธะนั้นเป็นสุขุมารชาติไม่เคยตรากตรำทำงานหนักมีแต่สนุกเพลิดเพลิน พระมารดาทรงเลี้ยงอย่างแก้วตาแม้แต่คำว่าไม่มีพระองค์ก็ไม่เคยทรงสดับ เจ้าชายอนุรุทธะก็ตรัสทูลถามพี่ชายว่าการบวชนั้นคืออะไรเจ้าชายมหานามะตรัสว่าการบวชนั้นนะต้องโกนหัวโกนหนวดนุ่งผ้ากาสายะนอนบนเครื่องลาดที่ทำด้วยไม้หรือบนเตียงที่ถักด้วยหวายและอยู่ในป่า มีชีวิตด้วยการบิณฑบาตนี่แหละชื่อว่าการบวช เจ้าชายอนุรุทธะจึงตรัสว่า เจ้าพี่หม่อมฉันเป็นสุขุมารชาติอยู่อย่างสุขสบายไม่เคยทำงานหนักหม่อมฉันไม่อาจบวชได้ เจ้าชายมหานามะจึงตรัสว่าเมื่อไม่บวชเจ้าก็ต้องศึกษาวิชาการในการเลี้ยงชีพในการครองเรือน ในเราทั้งสองจะไม่ออกบวชเลยสักคนไม่ได้ เจ้าชายอนุรุทธะทูลถามว่างานอะไรเจ้าชายมหานามะก็ตรัสว่าทำนาเพราะประชาชนในแถบนั้นแม้แต่พระราชาก็ต้องทำนาเจ้าชายอนุรุทธะตรัสถามว่า ทำแบบไหนล่ะที่เรียกว่าทำนา เจ้าชายมหานามะก็ตรัสว่าเริ่มต้นก็ต้องไถและหว่านก่อนเป็นต้น จนถึงเก็บข้าวมาเข้ายุ้งเข้าฉาง เจ้าชายอนุรุทธะทูลถามว่าเท่านี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหม เจ้าชายมหานามะตรัสว่าปีต่อไปก็ต้องทำอีกเจ้าชายอนุรุทธะก็ทูลว่า แล้วเมื่อไรงานจะเสร็จสักทีล่ะเจ้าชายมหานามะตรัสว่ายังไม่เสร็จต้องทำแบบนี้ทุกปี เจ้าชายอนุรุทธะทูลว่าถ้าอย่างนั้นขอเจ้าพี่นั่นแหละทรงครองเรือนเถิดหม่อมฉันไม่ต้องการอยู่ครองเรือนหม่อมฉันต้องการบวช เมื่อต้องการจะบวชอนุรุทธะกุมารจะทรงผนวชได้อย่างไรเพราะเคยสุขสบายคือเป็นคนที่ได้รับการเลี้ยงดูมาอย่างแก้วตาตามประวัตินั้นว่าแม้เวลาทรงเล่นด้วยกันในระหว่างเจ้าชายด้วยกัน ก็มักจะทรงถามถ่ายกันในเรื่องที่คนทั่วไปไม่ถามกันเช่นวันหนึ่งเจ้าชายสามองค์คือเจ้าชายอนุรุทธะเจ้าชายภัททิยะและเจ้าชายกิมพิละทรงสนทนากันว่า ข้าวสุกเกิดที่ไหนเจ้าชายกิมพิละตรัสว่าข้าวสุกมันเกิดในฉางเจ้าชายภัททิยะก็ทรงค้านทันทีว่า ท่านเข้าใจผิดแล้วธรรมดาข้าวสุกมันเกิดในหม้อต่างหาก คือเจ้าชายกิมพิละทรงเคยเห็นข้าวที่เขาขนออกมาจากฉางก่อนจะมาหุง จึงตรัสว่าข้าวเกิดในฉางเพราะไม่เคยเสด็จไปทุ่งนากับเขาเลย เมื่อเจ้าชายภัททิยะตรัสว่าข้าวมันเกิดในหม้อเจ้าชายอนุรุทธะก็ทรงค้านทันทีว่า ท่านทั้งสองนั้นไม่รู้จริงธรรมดาว่าข้าวสุกมันเกิดในจานทองคำอยู่ห่างจากตัวประมาณศอกกำ เพราะเวลาจะเสวยจะมีผู้เชิญเครื่องเสวยมาตั้งไว้อยู่ในจานทองคำจึงไม่เคยทราบว่ามันมาจากไหน ทรงเห็นข้าวอยู่ในจานทองคำจึงตรัสว่าข้าวสุกเกิดในจานทองคำ ดังนั้นท่านจึงกล่าวไว้ในคัมภีร์ว่าเมื่อเจ้าชายอนุรุทธะไม่ทรงทราบแม้แต่เพียงเรื่องแค่นี้แล้วจะทรงผนวชได้อย่างไร เพราะว่าพระองค์ทรงได้รับการเลี้ยงดูมาอย่างสุขสบาย ทั้งเจ้าชายอนุรุทธะนั้นก็เป็นผู้มีบุญญาธิการเพราะเมื่อเวลาทรงทำอะไรบุญจะมาช่วยอยู่เสมอแม้เวลาทรงเล่นกับพระสหาย ซึ่งเป็นพวกเจ้าชายด้วยกันเช่นวันหนึ่ง เมื่อเจ้าชายทั้งหกทรงเล่นกีฬาคลุกอยู่คือเล่นตีคลีเป็นกีฬาชนิดหนึ่งที่เล่นแข่งขันกันในสมัยนั้น ถ้าเป็นสมัยปัจจุบันก็คือการเล่นคริกเก็ตนั่นเองซึ่งเป็นที่นิยมในอินเดีย การเล่นตีคลีนั้นถ้าใครแพ้ก็ต้องเสียขนม ในวันนั้นเจ้าชายอนุรุทธะทรงแพ้ก็เลยตรัสสั่งคนใช้ให้ไปเอาขนมมาจากวัง พระมารดาก็ส่งมาให้เมื่อทรงเล่นต่อไปเจ้าชายอนุรุทธะก็ทรงแพ้อีก ก็ทรงส่งคนให้ไปเอาขนมมาอีกพระมารดาก็ทรงส่งขนมมาให้อีกวันนั้นเจ้าชายอนุรุทธะทรงแพ้ถึง4 ครั้ง ได้ส่งคนใช้ให้ไปเอาขนมถึง3 ครั้งพอถึงครั้งที่4ขนมหมดพระมารดาตรัสบอกว่าขนมไม่มี คนใช้กลับมากราบทูลเจ้าชายอนุรุทธะว่าพระมารดาตรัสว่าขนมไม่มี เจ้าชายอนุรุทธะไม่เคยทรงสดับคำว่าไม่มีมาตั้งแต่ประสูติก็ทรงดำริว่า คำว่าไม่มีคงเป็นชื่อขนมจึงตรัสกับคนใช้ว่าขนมไม่มีนั่นแหละให้เอามา คนใช้กลับไปทูลพระมารดาว่าเจ้าชายอนุรุทธะตรัสให้เอาขนมไม่มีมา พระมารดาก็ทรงดำริว่าลูกเรานี้ไม่เคยได้ยินคำว่าไม่มีเอาละวันนี้จะสอนให้ลูกรู้เสียที จึงส่งให้เอาถาดทองคำเปล่าๆมาแล้วเอาถาดทองคำอีกใบหนึ่งครอบเข้าให้คนใช้นำไปเพื่อสอนให้รู้คำว่าไม่มีนั้นคืออะไร เจ้าชายอนุรุทธะนั้นเคยทรงสั่งสมบุญไว้มากในชาติปางก่อน กล่าวกันว่าในสมัยเมื่อเจ้าชายอนุรุทธะเกิดในอดีตกาลนั้นได้เป็นบุรุษคนหนึ่งชื่ออนนภาระเป็นคนใช้ของท่านสุมนเศรษฐี วันหนึ่งกลับจากไร่อ้อยก็ในวันนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งนามว่าอุปริทธะ ออกจากนิโรธสมาบัติพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้ออกจากนิโรธสมาบัตินั้นท่านไม่ได้ฉันมา7 วันคือผู้เข้านิโรธสมาบัติ พอออกจากนิโรธสมาบัติแล้วใครได้ทำบุญกับท่าน ถ้าเป็นคนยากจนก็จะเป็นเศรษฐีในวันนั้นเพราะบุญมากที่ได้ทำบุญกับท่านที่ออกจากนิโรธสมาบัติ ถ้าพระผู้ออกจากนิโรธสมาบัติมาโปรดใครในช่วงเวลานั้นคนนั้นจะได้เป็นเศรษฐีในวันนั้น กล่าวกันตามข้อความในอรรถกถาธรรมบทว่าในสมัยพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปัทมุตตระกุลบุตรผู้หนึ่ง ได้เห็นพระภิกษุรูปหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตั้งไว้ในตำแหน่งอันเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้ได้จักษุทิพย์คือตาทิพย์กุลบุตรก็รู้สึกพอใจอยากได้ตาทิพย์เหมือนกับภิกษุรูปนี้บ้าง จึงได้ทูลนิมนต์พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ให้เสวยภัตตาหารตลอด7 วัน แล้วตั้งความปรารถนาอธิษฐานขอให้ตนเองได้เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้มีทิพยจักษุในศาสนาของพระพุทธองค์ในอนาคต พระปัทมุตตระพระพุทธเจ้าได้ทรงตรวจดูก็ทราบถึงความสำเร็จของกุลบุตรนั้นจึงทรงพยากรณ์ว่า เมื่อสิ้นแสนกัปหลังจากกัปนี้เธอจักเป็นผู้ชื่อว่าอนุรุทธะ เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้ได้จักษุทิพย์ในศาสนาของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าโคตมะ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปัทมุตตระปรินิพพานแล้ว บุรุษนั้นได้ถามวิธีปฏิบัติเพื่อให้ได้จักษุทิพย์กับภิกษุทั้งหลาย จึงได้สร้างโคมไฟหลายพันต้นล้อมพระสถูปทองคำอันเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น แล้วทำการบูชาด้วยประทีปเมื่อตายจากชาตินั้นก็ไปบังเกิดในเทวโลก เขาได้ท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในมนุษย์โลกและเทวโลกเป็นเวลาสิ้นแสนกัป ในกัปนี้เขาได้บังเกิดเป็นคนเข็นใจ อยู่ในเมืองพาราณสีมีชื่อว่าอนนภาระเป็นคนใช้อยู่ในบ้านของสุมนเศรษฐี ต่อมาวันหนึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้านามว่าอุปริทธะออกจากนิโรธสมาบัติที่ภูเขาคันธมาศในเทือกเขาหิมพานต์ท่านมาพิจารณาว่าวันนี้เราจะอนุเคราะห์ใครดีแล้วทราบว่าวันนี้เราควรอนุเคราะห์ในอนนภาระ และบัดนี้เขากำลังขนหญ้าจากป่ากลับมาเรือนของเศรษฐีเมื่อตัดสินใจแล้วพระปัจเจกพุทธเจ้า ก็มาจากเทือกเขาหิมพานต์ด้วยอำนาจฤทธิ์มาปรากฏตนถือบาตรยืนอยู่ข้างหน้าในอนนภาระเห็นท่านมีบาตรเปล่าอยู่ในมือประสงค์จะถวายภัตตาหารแก่ท่านจึงเรียนท่านว่า ท่านผู้เจริญถ้าอย่างนั้นขอพระคุณเจ้าโปรดรออยู่หน่อยหนึ่งเถิด พูดแล้วก็ทิ้งหาบหญ้าไว้รีบกลับบ้านเมื่อถึงบ้านแล้วก็ถามภรรยาว่า อาหารที่เก็บไว้สำหรับฉันมีอยู่หรือภรรยาตอบว่ามีอยู่จึงรีบกลับไปหาพระปัจเจกพุทธเจ้าโดยเร็ว รับบาตรท่านไปสู่เรือนพร้อมกับคิดว่าบางครั้งเมื่อเราต้องการทำทานแต่ของถวายไม่มี บางครั้งเมื่อของถวายมีแต่เราก็ไม่ได้ผู้รับทาน แต่วันนี้ปฏิคาหกเราก็พบแล้วและไทยธรรมคือของถวายเราก็มีอยู่ช่างเป็นลาภของเราเหลือเกิน ได้ให้ภรรยาบรรจุอาหารลงในบาตรแล้วนำกลับมาถวายแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าตามความตั้งใจปรารถนา แล้วตั้งความปรารถนาว่า ก็ด้วยทานนี้ขอให้ความขัดสนจงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขึ้นชื่อว่าคำว่าไม่มีจงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ท่านครับขอให้กระผมพึงพ้นจากการเลี้ยงชีพฝืดเคืองอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้และไม่พึงได้ยินคำว่าไม่มีเลย พระปัจเจกพุทธเจ้าก็อนุโมทนาด้วยการกล่าวว่าขอให้ความปรารถนาของท่านจงสำเร็จตามประสงค์เถิดท่านผู้มีบุญมาก เมื่อพูดแล้วท่านก็จากไปก็ในขณะนั้นเองเทวดาผู้สิงสถิตอยู่ในฉัตรของสุมนเศรษฐีในบ้านของท่านเศรษฐีได้กล่าวขึ้นว่า น่าชื่นใจทานอันเยี่ยมในอันนภาระถวายแล้วแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า พูดแล้วก็กล่าวสาธุการขึ้น3 ครั้งว่าสาธุสาธุสาธุ ครั้งนั้นท่านเศรษฐีได้ยินเสียงนั้นเมื่อถามไปจึงทราบว่าเป็นเสียงของเทวดาที่สิงสถิตอยู่ที่ฉัตรของตนกล่าวสาธุการขึ้นเช่นนั้นจึงถามว่า ท่านอยู่บ้านนี้ตลอดมาไม่เห็นเราถวายทานบ้างหรือ เทวดาตอบท่านเศรษฐีว่าข้าพเจ้าไม่ได้กล่าวสาธุการเพราะปรารภทานของท่านแต่การกล่าวสาธุการครั้งนี้ข้าพเจ้ากล่าวขึ้นก็เพราะความเลื่อมใสในการที่ในอันนภาระถวายอาหารบิณฑบาตแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าต่างหาก ท่านเศรษฐีคิดว่าน่าอัศจรรย์จริงเราเองได้ถวายทานมาเป็นเวลานานถึงเพียงนี้ ก็ไม่อาจจะทำให้เทวดาให้สาธุการได้แต่ในอันนภาระอาศัยเราอยู่ ยังให้เทวดาสาธุการด้วยการถวายอาหารบิณฑบาตหนเดียวเท่านั้น เราจะทำสิ่งที่ควรทำแก่เขาแล้วทำบุญอันเกิดจากการถวายอาหารบิณฑบาตนั้นให้เป็นของเราเสีย คิดได้ดังนี้แล้วจึงให้คนเรียกในอันนภาระมาแล้วถามว่า วันนี้เจ้าได้ให้อะไรแก่ใครบ้าง นายขอรับผมได้ถวายภัตตาหารแก่พระอุปริฏฐปัจเจกพุทธเจ้า นายอันนภาระตอบท่านเศรษฐี เอาเถิดพ่อเจ้าจงเลือกกหาปณะแล้วให้อาหารบิณฑบาตของเธอแก่ฉัน ท่านเศรษฐีพูดขึ้น นายอันนภาระพูดว่าไม่ได้ดอกนาย แม้ท่านเศรษฐีจะให้ราคาถึง 1,000 กหาปณะ เขาก็ไม่ยอมให้อยู่นั่นเองเมื่อเป็นเช่นนั้นท่านเศรษฐีจึงกล่าวว่า ข้อนั้นจงยกไว้เถิดถ้าเจ้าไม่ให้บิณฑบาตก็จงถือเอาทรัพย์ 1,000 แล้วให้ส่วนบุญแก่ข้าพเจ้าเถิด เขากล่าวกับท่านเศรษฐีว่า ขอให้กระผมไปปรึกษากับพระผู้เป็นเจ้าก่อนและจะให้คำตอบ พูดแล้วก็รีบไปให้ทันพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วเรียนถามท่านว่าท่านครับท่านสุมนเศรษฐีให้ทรัพย์ 1,000 แล้วขอส่วนบุญในบิณฑบาตที่กระผมถวายกระผมจะทำอย่างไร พระปัจเจกพุทธเจ้าได้ตอบว่าให้ไปได้โดยเปรียบเทียบให้เขาฟังว่า เปรียบเหมือนประทีปหรือตะเกียงในเรือนหลังหนึ่ง ในบ้าน100หลังคาเรือนที่เขาจุดให้ลุกโพลงขึ้นพวกคนในบ้านอื่นๆเอาน้ำมันของตนชุบไส้แล้วพึงไปขอจุดไฟจากบ้านที่มีไฟนั้น แสงสว่างจากประทีปดวงเดิมควรจะกล่าวว่ามีหรือไม่มี นายอันนภาระก็ตอบท่านว่าแสงสว่างย่อมมีมากขึ้นขอรับ พระปัจเจกพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันจะเป็นข้าวยาคูกระบวยหนึ่งหรือของถวายทัพพีหนึ่งก็ตามเมื่อบุคคลให้ส่วนบุญในบิณฑบาตของตนแก่ผู้อื่น ให้แก่ผู้อื่นไปมากเท่าใดบุญก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นก็เมื่อท่านให้บิณฑบาตส่วนหนึ่งเท่านั้น โดยให้แก่ท่านเศรษฐีส่วนหนึ่ง บิณฑบาตชื่อว่าเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งเป็นของท่านอีกส่วนหนึ่งเป็นของเศรษฐี เมื่อได้ความเข้าใจแล้วก็ไหว้พระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วกลับไปพบท่านเศรษฐีกล่าวว่า นายขอรับขอท่านจงรับเอาส่วนบุญเถิด ถ้าอย่างนั้นพ่อจงรับเอากหาปณะเหล่านี้ไป ท่านเศรษฐีกล่าวขึ้นพร้อมกับมอบทรัพย์ 1,000 ให้แก่เขาแต่ในอันนภาระไม่รับทรัพย์เดี๋ยวพูดขึ้นว่า กระผมไม่ได้ขายบิณฑบาตกระผมให้ส่วนบุญแก่ท่านด้วยศรัทธา ท่านเศรษฐีกล่าวว่าเจ้าให้ด้วยศรัทธาถึงเราก็บูชาคุณของเจ้าด้วยศรัทธาจงรับเอาทรัพย์ไปเถิดอันหนึ่งนับแต่นี้ไป เจ้าอย่าได้ทำงานด้วยมือของตนจงปลูกเรือนอยู่ริมถนนเถิดเจ้าต้องการสิ่งใดในบ้านของฉันขอให้เจ้าถือเอาไปได้ตามต้องการเถิด ในคัมภีร์ท่านได้กล่าวต่อไปว่าก็บิณฑบาตที่บุคคลถวายแก่ท่านผู้ออกจากนิโรธสมาบัติย่อมไม่ผลในวันนั้นนั่นเองเพราะฉะนั้นแม้พระราชาได้ทรงสดับความเป็นไปนั้นแล้ว จึงรับสั่งให้เรียกนายอันนภาระมาและทรงรับส่วนบุญแล้วทรงพระราชทานโภคทรัพย์เป็นอันมาก แล้วรับสั่งให้พระราชทานตำแหน่งเศรษฐีแก่เขา นายอันนภาระเวียนตายเวียนเกิดเวียนในภพน้อยภพใหญ่เกิดในชาติใดก็ไม่เคยพบกับความยากจนเลยแม้แต่คำว่าไม่มีก็ไม่เคยได้ยิน เพราะฉะนั้นเมื่อมาเกิดในชาติสุดท้ายนั้นพระมารดาทรงอัฐาทองคำครอบถาดเปล่าๆไป เทวดาซึ่งรู้เหตุการณ์ก็คิดว่าถ้าเจ้าชายอนุรุทธะเห็นถาดเปล่านี้จะเป็นความผิดของตน เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำถาดนี้เต็มไปด้วยขนมทิพย์ เทวดาจึงบรรจุถาดให้เต็มไปด้วยขนมทิพย์ เมื่อคนใช้นำถาดไปวางไว้ในสำนักของเจ้าสักยะเหล่านั้น พอเปิดถาดออกกลางลานกลิ่นขนมทิพย์หอมตลบอบอวนไปทั่วเมืองเจ้าชายอนุรุทธะทรงเสวยขนมนั้นเข้าก็ทรงรู้สึกพอพระทัยว่าขนมทิพย์นี้มีรสเลิศพิเศษจึงทรงดำริว่า นับแต่นี้ไปจะไม่เสวยขนมอื่น นอกจากขนมไม่มีเท่านั้นเมื่อเสด็จกลับไปหาพระมารดาแล้วก็ทูลว่าข้าแต่พระมารดาหม่อมฉันไม่เป็นที่รักของหม่อมแม่แล้วหรือ พระมารดาว่าลูกจะพูดอะไรเจ้าเป็นที่รักของแม่ดังแก้วตาทั้งสอง แม่รักลูกเสียยิ่งกว่าเนื้อในหทัยเสียอีก เจ้าชายอนุรุทธะทูลว่าข้าแต่หม่อมแม่ ถ้าหม่อมฉันเป็นที่รักของหม่อมแม่แล้วทำไมในกาลก่อนไม่ทรงประทานขนมไม่มีให้เสวยล่ะ พระมารดาได้ตรัสถามคนใช้ว่า อะไรได้มีในถาดหรือได้ส่งถาดไปหรือเปล่าและขนมนั้นมาจากไหน คนใช้ก็กราบทูลว่าไม่รู้เหมือนกัน พอเปิดถาดออกมาก็มีขนมอยู่ในนั้นเต็มไปหมดพระมารดาก็ทรงดำริว่า ลูกของเราคงเป็นคนมีบุญเทวดาคงใส่ขนมเข้าไป เพราะฉะนั้นเมื่อเจ้าชายอนุรุทธะทรงต้องการขนม พระมารดาก็ทรงให้เอาถาดเปล่าครอบเข้าไปแต่เมื่อเปิดครั้งใดก็จะมีขนมทุกที เจ้าชายอนุรุทธะทรงอยู่ครองเรือนอยู่อย่างนี้มีความสุขไม่มีความทุกข์เพราะเคยสั่งสมบุญไว้มาก แต่ตอนนั้นทรงประสงค์จะออกผนวดเมื่อทรงประสงค์จะผนวดจึงได้เสด็จไปทูลขออนุญาตพระมารดาก่อน พระมารดาก็ไม่ทรงอนุญาตเพราะเป็นลูกที่รักของมารดามาก แต่เมื่อพระองค์ประสงค์จะผนวดทรงเกิดเห็นอานิสงส์ของการผนวดขึ้นมาจึงทูลอ้อนวอนพระมารดาเพื่ออนุญาตให้บวชมารดาก็ตรัสว่า เอาละถ้าเจ้าจะบวชเจ้าต้องไปชวนภัททิยราชาซึ่งเป็นเพื่อนของเจ้า ถ้าภัททิยะทรงผนวดด้วยแม่จะยอมให้เจ้าบวช พระมารดาทรงดำริว่าเจ้าชายภัททิยะทรงเป็นราชาและจะผนวดได้อย่างไร แต่เจ้าชายอนุรุทธะก็คงเป็นพระสหายสนิทกันมากได้เสด็จไปทรงชักชวนว่า สหายเอ๋ยการบวชของหม่อมฉันเกี่ยวข้องกับพระองค์เสียแล้วขอให้พระองค์จงทรงผนวดด้วยกันเถอะ พระภัททิยราชาตรัสว่าบวชไม่ได้เพราะเป็นราชาครองแคว้นอยู่ เจ้าชายอนุรุทธะทูลว่าสหายการบวชของหม่อมฉันเกี่ยวเนื่องด้วยพระองค์ ถ้าพระองค์ไม่ทรงผนวดกระหม่อมก็บวชไม่ได้เพราะฉะนั้นพระองค์ต้องทรงผนวดด้วย ในที่สุดพระเจ้าภัททิยะก็ทรงยินยอมแต่ขอเตรียมการต่างๆ7 วันในระหว่างนั้นเจ้าชายอนุรุทธะก็เสด็จไปชักชวนเจ้าชายอื่นให้ออกผนวดด้วยกันหลายพระองค์ ภายใน7 วันก็ทรงเสวยความสุขกันเต็มที่เหมือนกับขึ้นครองราชย์ทีเดียวเพราะเตรียมจะทรงผนวดแล้วไหนๆก็จะทรงผนวดแล้ว จึงพากันหาความรื่นเริงมากมายทรงเสวยมหาสมบัติตลอด7 วันประดุจเทวดาเสวยทิพยสมบัติก็ปานกัน เจ้าชายที่ทรงผนวดพร้อมกันนั้นเป็นเชื้อพระวงศ์ของพระพุทธเจ้าหรือพระญาติของพระพุทธเจ้า6 พระองค์คือ 1 เจ้าชายอนุรุทธะ 2 พระภัททิยราชา 3 เจ้าชายอานนท์ 4 เจ้าชายกิมพิละ 5 เจ้าชายภัคคุ 6 เจ้าชายเทวทัต 5 องค์แรกเป็นเชื้อสักยะวงศ์ คือเป็นวงศ์ฝ่ายพระบิดาของพระพุทธเจ้าส่วนองค์ที่6คือพระเทวทัตเป็นเชื้อโกริยะวงศ์ซึ่งเป็นพระเชษฐภาดาของพระนางยโสธราพิมพา ในการออกผนวดนั้น ได้มีนายภูสามาลาคือคนตัดผมประจำสำนักพระราชวัง ซึ่งรุ่นราวคราวเดียวกันคืออุบาลีผู้เป็นเพื่อนสนิทกันขอติดตามไปด้วย แต่ครั้งแรกไม่ได้ติดตามไปบวชเป็นแต่เพียงขอตามไปเท่านั้นในสมัยนั้นเองพระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ที่อนุปิยอัมพวันสวนมะม่วงในแคว้นมัลละซึ่งอยู่ใกล้แคว้นสักกะ เมื่อเจ้าชายทั้งหกพระองค์จะเสด็จออกผนวดก็ต้องเสด็จผ่านทางแคว้นสักกะเข้าไปสู่แคว้นมัลละซึ่งอยู่ทางด้านตะวันตกของแคว้นสักกะ เพราะแคว้นสักกะนั้นติดภูเขาหิมาลัยอันตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดียคือประเทศเนปาลปัจจุบัน พอจะเสด็จผ่านเขตแดนเข้าเขตของแคว้นมัลละก็ทรงให้กองทหารหยุดเพราะทรงมีกองทหารติดตามไปด้วยไม่ได้ เนื่องจากเข้าเขตแดนอื่นไม่ได้ ดังนั้นทั้งหกพระองค์รวมทั้งนายภูสามาลาคืออุบาลีเป็น7ท่าน พอเข้าไปในเขตแดนของมัลละก็ไล่จะถึงสถานที่ที่จะทรงผนวดคือวัดอนุปิยอัมพวันแล้วก็ทรงเปลื้องเครื่องประดับอันมีค่าทั้งหมดที่ติดพระองค์ไป แล้วทรงมอบให้อุบาลีพร้อมกับตรัสว่า ท่านจงเอาเครื่องประดับเหล่านี้ไปท่านได้อาศัยเครื่องประดับเหล่านี้ก็พอจะเป็นอยู่ได้เราออกบวชเรานั้นไม่ต้องการเครื่องประดับเหล่านี้แล้ว อุบาลีก็รับไว้เชื้อพระวงศ์ทั้งหกก็เสด็จออกเดินทางต่อไป อุบาลีได้ถือห่อเครื่องประดับอันมีค่ามากมีเพชรนิลจินดามากมายอันเป็นเครื่องประดับของกษัตริย์ขณะเดินไปพร้อมกับคิดว่ากษัตริย์เหล่านี้ทรงทิ้งสมบัติเสด็จออกผนวดถ้าเรานำเครื่องประดับเหล่านี้กลับวัง ศากยวงศ์อาจจะคิดว่าพระโอรสของเขาเราฆ่าชิงเอาเครื่องประดับมาหมดแล้วเราจะถูกฆ่าตายไม่เหมาะแน่กษัตริย์เหล่านั้นทิ้งเครื่องประดับมาเหมือนคนถมน้ำลายทิ้งเราจะเอาไปทำไมท่านออกผนวดได้เราก็บวชได้เหมือนกัน เราควรไปบวชบ้างดีกว่าคิดได้ดังนั้นแล้วจึงเอาเครื่องประดับเหล่านั้นแขวนไว้ที่ต้นไม้และประกาศว่า ใครต้องการก็จงเอาไปเถิดตัวเองก็เลยตามเชื้อพระวงศ์ทั้งหกนั้นไป เมื่อไปทันเข้าก็ถูกตรัสถามว่าตามมาทำไม ก็ทูลว่าข้าพระองค์ต้องการบวชด้วย กษัตริย์เหล่านั้นก็ตรัสว่าเมื่อต้องการบวชก็ไปด้วยกัน ก็เสด็จออกเดินทางไปด้วยกันเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าทูลขอบรรพชาอุปสมบทแล้วได้กราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ปกติเหล่ากษัตริย์นั้นมีมานะทิฏฐิมากอุบาลีนี้เป็นคนใช้มาก่อน ขอให้อุบาลีได้บวชก่อนข้าพระองค์จะได้กราบไหว้ผู้ที่บวชก่อนทิฏฐิมานะจะได้ลดลง พระพุทธองค์ก็ทรงให้อุบาลีบวชก่อนและก็ทรงผนวชให้เชื้อพระวงศ์เหล่านั้นภายหลัง ท่านเหล่านี้ได้ทรงผนวชในพระพุทธศาสนาแล้วรวมทั้งพระอุบาลีแต่ละท่านล้วนแต่มีประวัติน่าศึกษาทั้งสิ้น กล่าวถึงพระอนุรุทธะเมื่อทรงผนวชแล้วก็บำเพ็ญเพียรในที่สุดก็ได้ตาทิพย์ได้ทิพยจักษุคือภายหลังที่ท่านฟังมหาปุริสวิตกะของพระพุทธเจ้า ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์พร้อมได้จักษุทิพย์ เวลาไปนั่งที่ใดท่านก็มักนั่งดูคนเกิดคนตายด้วยทิพยจักษุของท่านว่า คนนั้นเกิดคนนั้นตายคนนั้นไปเกิดแล้วท่านดูเพลินไปวันหนึ่งวันหนึ่ง และบางครั้งพระพุทธเจ้าเองก็ทรงพิจารณาดูว่าเวลานี้พระอนุรุทธะไปอยู่ไหนก็ทรงทราบทันทีว่า พระอนุรุทธะกำลังนั่งดูคนเกิดคนตายด้วยจักษุทิพย์ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าอนุรุทธะการที่จะกำหนดคนเกิดคนตายนั้นไม่มีที่สิ้นสุดมันมากมายเหลือเกิน แม้พุทธญาณก็ไม่ได้กำหนด พระอนุรุทธะได้เป็นสาวกผู้ใหญ่รูปหนึ่งในภายหลังได้รับยกย่องว่าเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในด้านมีจักษุทิพย์ สมัยเมื่อพระพุทธเจ้านิพพานพระอนุรุทธะก็อยู่ในที่ประชุมนั้นด้วยเมื่อพระอานนท์ถามว่าพระพุทธเจ้านิพพานไปถึงไหนอย่างไรท่านบอกได้หมดสามารถตามกำหนดพระทัยของพระพุทธเจ้าไปได้ตลอดว่าเข้าถึงไหนถึงฌานไหนไปแล้วในวันปรินิพพาน เพราะท่านสำเร็จอภิญญาคืออภิญญาหกและได้บรรลุจตุสัมภิทาญาณ คือปฏิสัมภิทาสี่ท่านจึงนับว่าเป็นพระมหาสาวกที่สำคัญมากองค์หนึ่งในจำนวนมหาสาวก80องค์ของพระพุทธองค์ ส่วนท่านนอกนั้นก็ได้บรรลุมรรคผลหมดทุกรูป เว้นแต่พระเทวทัตซึ่งได้บรรลุฌานโลกีอย่างเดียว